เราได้มาแล้วอีเวนต์นี้นะครับผมกดรับก่อนนะครับอยู่ในกล่องของขวัญนะครับผมเรียบร้อย
前のスルーパス。
แล้วไปแล้วต่อแล้วไปข้างในชิลูเปิดมงต้องแบบนี้น้องเขยโขกเข้าไป
かわいい形ペドリ。
<laughs> เปิดมงต้องแบบนี้โอ้เปิดมงทั้งเกม เออเดี๋ยวชุดสวยจริงๆเออเดี๋ยวดูเต็มๆแล้วกันนะครับผม
どうご覧になりましたか。
เออฉากซีน
素晴らしい勝利でしたね。
ดีใจฉลอง
を決めるという選手にとっても本当に
ฉลองผ่านด่านนะครับนี่โอ้โหสวยจริงสวยจริงสวยจริง
最高の結果に。
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับซีรีส์เนย์มาร์ Miracle นะครับผมหรือว่าเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เนย์มาร์สายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมเองนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้จะพาทุกคนไปเก็บเสื้อแข่งของ eFootball Pro นะครับผมแบบ Limited Edition เนาะแล้วก็เก็บทองด้วยนะครับนี่ฮะ เล่นแค่หนึ่งแมตช์นะครับ Play หนึ่งแมตช์ Play หนึ่งแมตช์นะครับผมไม่ว่าจะแพ้เสมอชนะนะครับได้หมดเลยนะครับผมแล้วทีมก็เริ่มสวยแล้วโอ้ยทีมก็สวยเสื้อก็จะสวยนะครับผมจะเป็นอะไรที่ฟินสุดๆนะครับได้บูโน่มาได้เคียซ่ามาได้ใช้แน่นอนครับไปลุย
A few moments later.
อีเวนต์นี้โคตรยุติธรรมนะครับนักเตะเนี่ยก็จะไม่มีหัวตกไม่มีหัวเขียวนะฟอร์มฟรีเท่ากันหมดนะครับ
この時間はポルトガル対リバプール、
เล่น สบายๆนะครับผมขอให้จบแมตช์นะครับผมอย่ากดออกอย่ายอมแพ้นะครับอีเวนต์เคลียร์ครับ
こちらの一戦をお届けいたします。
ขอโชว์หน่อยครับ
ネイマールからブルーノ・フェルナンデス。
เราไม่ต้องกังวลเรื่องผลแพ้ชนะนะครับเพราะฉะนั้นเล่นสบายๆครับบูโน่โยกหน่อยสิมันไม่มี skill ครองบอลนะบูโน่บูโน่ดึงกลับมาต้องใช้อนาล็อกเพียวๆครับ
ブルーノ・フェルナンデスから左へ。
ออกซ้ายเนมากระชากแล้วขอเปิดมองเกมมิ่งดีดี
中に入れる。
ดึงให้เนมาโยกโยกโอ้ยเลเอาไปแล้วเลเอาไปแล้ว
スルーパス。
รับแล้วก็ปาลักนิ่ม คนเสานิดเดียวครับอีเวนต์นี้ต้องเล่นให้จบเกมนะครับอย่ากดออกหรือกดยอมแพ้นะกดยอมแพ้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะผมลองแล้วนี่ <laughs> เล่นกันจนแบบยิงประตูไม่ได้นะชิลจัด
今日はまだゼロ対ゼロのままアディショナルタイムに入りました。アディショナルタイムはいっぷん。うーん、そしてここで試合終了。勝敗決することはできませんでした。
เล่นให้จบเกมนะครับอีเวนต์ถึงจะสำเร็จนะครับผมไปเรียบร้อย
ゼロ対ゼロ。
ได้มาง่ายเหลือเกินนะแต่ต้องเล่นให้จบนะครับคือจริงๆแจกก็ได้นะไม่ต้องให้เข้าไปเล่นก็ได้นะแบบนี้เนาะ eFootball Origin Pro Edition นะครับผมอ่าได้มาแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราใส่เลยใส่ทั้งคลิปใส่ทั้งอีเวนต์เลยนะครับผม เราได้มาแล้วอีเวนต์นี้นะครับผมกดรับก่อนนะครับอยู่ในกล่องของขวัญนะครับผมเรียบร้อย มันจะมีชุดก่อนหน้านี้แบบโทนสีเหลืองด้วยนะบางคนซื้อไว้นะครับที่เป็นโทนสีเหลืองใช้ ห้าพัน eFootball Point นะครับแต่อันเนี้ยแค่เข้าไปเล่นหนึ่งแมตช์นะครับก็ได้เลยไม่ต้องใช้ eFootball Point แรกนะครับมาเดี๋ยวเราใช้ชุดนี้นะครับชุดแข่งนี้เนี่ยเข้าไปเก็บทองต่อนะครับห้าสิบทองนี้โดยใช้ชุดนี้ตลอดเลยนะครับผมไปด่านแรกครับ
A few moments later.
วิธีการใช้นะครับก็ตอนจัดทีมนี่แหละกดที่รูปไม้แขวนเสื้อนะครับแล้วก็เลือกว่าจะให้แสดงผลที่ฝั่ง home หรือ away นะเราอยู่ฝั่งไหนก็เลือกฝั่งนั้นก็ได้ครับอ่าผมอยู่ฝั่ง away นะอย่าเลือกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวตาลายนะไปลุย
新しい雰囲気の中で行われる今日のゲームです。
เนี่ ยเป็นไงล่ะโทนนี้ สีบาดใจเหลือเกินครับ
コンディションを確認しましょう。えー、今夜の天気は晴れ、
แล้วเราเลือกฝั่งตรงข้ามให้มันสีตัดกับเราหน่อยนะครับนี่กระแทกซะเลย
過ごしやすい気候の中行われるゲームです。
เฮ้ยแจ่มว่ะ
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
สีขึ้นเลยเหลือเกินครับมาครับเนย์มา เนย์มากระชากไปกระชากแล้วก็ผ่อน speed นิด
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
はい、よろしくお願いいたします。
นึงดึงกลับมาดึงกลับมาแล้วโยกกินฟาวกินฟาว
前半ゲームはスタートしています。
โอ้ดูดิดิดูดิดูดิ โอ้ตัดกับเสื้อกรรมการเหลือเกินครับ
このゲームの入り方は大事になりますよね。
แจ่มแจ่มมาโทนนี้แจ่มแจ่มเลยนะครับ
立ち上がりでつま
เจาะตรงกลางนี่แหละครับบูโน่เอามีช่องก็ขอลองหน่อยดิ
シュート、ウナイシモンのセー
บูโน่
ブ。
เตะมุมก็ได้ปาดเข้าไป
ポルトガル、ボールはクリア。
บอลสองมีตัวเก็บครับฟาบินโญ่พักอกแล้วก็ตู้มลูกนี้
シュート、こぼれた。
จุกนี่จุก เอาไปบูโน่บูโน่ปั่นก้อยลูกนี้
スペースを使う。これはどうだ。ウナイシモンのセーブ。
ติดแซมอีก ด่านนี้เราเสมอก็ได้นะจริงๆนะแต่ว่าเราเปิดเกมบุกเอ้ยเราโดนบุกอะเราโดนเปิดมงครับ
さあ右へ預けてリース・ジェームスへのボール、
このボールいいでしょ。
ดิสเจมเปิดเข้าไป
上げてポーランド、
กุ้ยเกือบ
デヘア、
เด เค อาร์ นะครับ เดเคอาร์
大きな
ฮาแลนด์เหรอฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์ไม่กล้าฮาแลนด์ออกข้าง
さあホーランド、右サイドへ振って
โอ้เอาเปิดมงแล้วเอาเปิดมงระวังเสาสองเสาสองนูโน่เมนเดสเคียวไปได้
ファーへのボール、コーナーキック、ボールを上げ、
できてますからね。
ดักครับดัก
え
後半も続けていきたいでしょうね。
ดักดักดักติ้งอ้าวเสร็จแล้วเคียซ่าโอ้ยมันกดไปแล้วแล้วแล้ว
えはい。さあムバッペ、
ขายาวไม่พอบัปเป้ กระแทกมาเอาบอลขึ้นมาแล้วก็ไหลช่องนี้แล้ว
スルーパスを狙う。シュート、
เคียซ่าเปิดเข้า
もう一回。
ウィボール、
มาข้างในแล้วเนมา
このパスさらに来る。決まった、先制、
ลูกแรกมาแล้วปลดล็อก
ポルトガル。
มา เจาะยากเจาะเย็นเหลือเกินเอ้ยได้มาแล้วครับโอ้เสื้อสวยจริงๆชอบ
ようやく均衡を破りますポルトガル。
อุ้ย ออกข้างอีกแล้วครับบอลจะเปิดมงครับหมุนรอแบ็กหมุนรอแบ็กมาแล้ว
さあポルトガル、貴重な先制点を奪いました。
まあこの雰囲気の中でしっかり先制点を決めるっていうのはプレーに集中した。
มาแล้วโดกูเจเรมี่โดกูโอ้ยเปิดมงเกมมิ่งโดนแล้วเงยโอ้โห ดูแล้ววนๆอยู่ริมเส้นนะเปิดเนี่ย โอ้ยหยุดไม่อยู่ครับหยุดไม่อยู่หยุดฮาแลนด์ไม่อยู่โดนตีเสมอ
決められてから北澤さん、またすぐでしたね。
このゴール決まっ
เลยฮะ ไป โอ้โหรู้ตัวเลยว่าทุ่มแล้วโดนแย่งแน่นอนนะกว่าจะง้างแขนทุ่มได้
これを読んでいました。このボール奪いに行きます。
เอาเสร็จแล้วครับดักได้ เอาไงดีเนมาไปเลยวางแม่นๆหน่อยบอลตกแล้วก็พัก
さあつながるか、越えた。ネイマールに渡る、
ดูดเข้าในแล้วก็เป่าปั่นโลกเนี้ยโอ้ยชนเสาซ้ำไปเคียซ่าเออลูกที่สอง
チャンス来た、自分で行くネイマール、さらに来た、勝ち越しポルトガル。
นี่ตัวใหม่ตัวใหม่ฉลองฉลองเหมือนซื้อตัวมาใหม่อ่ะเออได้ตัวใหม่
きっちり詰めていきました。
ระวังลูกเคลียร์ครับลูกเคลียร์
こういうゴールを決めるには
โอ้ผมว่าเขาต้อง
やっぱり次のプレーの予測とかポジショニングが重要になってきますよね。
มาออกริมเส้นนั่นไง แล้วก็รอแบ็กนั่นไง
まさにゴールへの執着が生んだ一点でしたね。
แบ็กเปิดเปิดโมงเกมมิ่งแล้วฮาแลนด์เกือบโดนฮาแลนด์อีกอ่ะโอ้โหดักทางได้แล้วเน้นเปิดโหม่งเกมมิ่งนี่นา
さあポルトガル、ここでリードを奪いました。
วนๆออกข้างวนๆออกข้างดักทางได้ รอเอ้ย เปิดมาข้างหน้าแบบนี้ถ้าไม่มีชิลูนี่คือลำบากเหลือเกินเก็บบอลมาอยู่เอ้าเอ้าเอ้าจะยืนมองหน้ากันสิ
デブライン。
ออกข้างอีกแล้วครับ มาอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้วโรเบอร์ซันมาเดี๋ยวโรเบอร์ซันมานั่นไง
この位置でいける。このマッチアップどうなる。
มันไงนั่นไงแต่บังไม่ทันครับอืม
中への折り返し。
ได้ข่าวว่าชอบเปิดมงใช่ไหมเจอกัน <laughs> เปิดมงทั้งเกมเลยนะเนี่ย <laughs> เจอกันเอาชิลูลงมา มา ต้องเจอเปิดมงของจริง ชอบเปิดมงนักใช่ไหมชิลูหัวเขียวซะด้วยลงมาเลยเออแล้วก็ตัวเปิดฝั่งขวาผมเปิดไม่ได้อาโนนี่ดิถ้าได้อาโนมาแล้วแจ่มมากเลยนะครับผมใช้เปดี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาเลเอาออกไปเอา กอเลสกาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ชาก้านะชาก้าลงมาดีกว่าเออสวย ชอบเปิดมงก็ต้องเจอเปิดมงคืนนะมงมามงกลับไม่โกงนี่ไงมาอีกแล้ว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 ออกข้างอีกแล้วออกข้างอีกแล้ว
コマン、
ออกข้างอีกแล้ว
ここですね。
ดักไว้ดักไว้ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
裏になるか。
<laughs> ไม่ให้ไป เดาทางไม่ยากแต่จะดักได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะแต่รู้เลยว่าต้องมาตรงนี้
ロバートソンへ、
มาอีกแล้วมาอีกแล้ววนมาอีกแล้วโอ๊ย
カンセロ、
เฮ้ยระวังระวังระวังโรเบอร์ซันนี่ไงโรเบอร์ซันตัวเปิดอยู่นี่มาแล้วไอ้
コマン、ロバートソンが上げる。
เคลียร์ไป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 ให้พ้นเออได้ฟาว
ポルトガルはここクリアで難を逃れます。
เสียบอลแล้วเขามาออกข้างอีกแล้วครับ
残り時間少ないですからね。
มาแน่นอน
冷静に対応してしっかり試合を終わらせたいでしょうね。
มาริมนี้แน่นอน มาริมนี้แน่นอนเนี่ยวนวนวนรอแบ็กเสร็จผมสิวนรอแบ็กใช่ไหมเปิดมงต้องแบบนี้มาเปดี้สอนเขาหน่อย
ペドリ、右サイド上がっていく。ポルトガル、カウンターを仕掛けます。
ดึง หาตัวฝากแล้วไปแล้ว
裏へのスルーパス。
お、いい形ですよ。
ต่อแล้วไปข้างในชิลูเปิดมงต้องแบบนี้น้องเขยโขกเข้าไป <laughs>
ペドリ。ペドリからヘッドだ。きたー、
เปิดมงต้องแบบนี้โอ้เปิดมงทั้งเกมนี่ไงชิลูสอนเชิงมาเลย
ポルトガル。これがダメ押し。
<laughs> เอาชิลูลงมาเราจุดพลุไปเลยครับมีตัวเก็บอยู่แล้วนี่ไง
これはもうダメ押しゴールと言っていいのではないでしょうか。もう時間はありません。
เอ็มบัปเป้เก็บไม่ค่อยอยู่ฮะถ้าลูกเตะ
この時間。
さあ、
จากประตูนะครับอ่าเสร็จเราครับจริงๆเราเสมอก็ได้นะว่าไปเจอเกมเปิดมงนี่คือเราต้อง
笛が鳴りました。さん対いち。ポルトガル、プレッシャーのかかるゲームを見事制して
มงมามงกลับไม่โกงครับ <laughs>
突破を決めました。
เออเดี๋ยวชุดสวยจริงๆเออเดี๋ยวดูเต็มๆแล้วกันนะครับผม
さて北澤さん、今日の試合ですがどうご覧になりましたか。
เออฉากซีน
素晴らしい勝利でしたね。
ดีใจฉลอง
勝って突破を決めるという選手にとっても監督にとっても最高の結果に。
ฉลองผ่านด่านนะครับนี่โอ้โหสวยจริงสวยจริงสวยจริง เรียบร้อยครับด่านที่หนึ่งจริงๆเราแค่เสมอก็ได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราใส่เต็มที่ไปก่อนนะครับด่านแรกก็ได้ skill เพิ่มเพิ่ม item เพิ่ม skill มาหนึ่งชิ้นนะครับด่านที่สอง item เพิ่ม skill สองชิ้นและด่านที่สามนะครับทองห้าสิบทองเราไปต่อที่ด่านที่สองนะครับต้องชนะนะด่านนี้ไปลุย
A few moments later.
にはたくさんのサポーターが詰めかけています。
อุ้ยลืมเปลี่ยนเสื้อครับ
この素晴らしい雰囲気の中で行われる今日のゲームです。
เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมาแล้วมาเล่นต่อลืมเลย โอ้ใช้เสื้อโปรตุเกสเลยครับ
この時間はオリンピック。
กุนโดกัน ไปคันเซโลย้อนมาฟาบินโยออกอือหือฉลับดักมาเป้ดักมาสวยซ้ายมีขวามีเลือกที่เคียซ่าทันหรือเปล่าไปปั๊มมาแล้วก็ซ้ายเฮ้ยตั้งแต่ได้ตัวมานี่ยิงได้เยอะเหมือนกันนะเคียซ่านะเฮ
さあカンセロ。どうか。パッとシュート。決まって先制、ポルトガル
้ ยนี่
になります。
เจอเราสวนบ้างครับไปซ้ายบูโน่รอจังหวะรอจังหวะ
ブルーノ・フェルナンデス。
รอรอรอโยกเออค่อยๆไปค่อยๆไปให้บูโน่ให้บูโน่เออสวยช่องนี้แหละครับขอปาโลกนี้
ギュンドワンからブルーノ・フェルナンデス。フェルナンデス。
มันโค้งไม่พอครับโค้งไม่พอ
しかしこれよく止めましたね。リードを上げたいところ。
อุ้ยบอล ไม่เป็นใจ
ハフィーニャへ。
ระวังครับฮาแลนด์ออกขวาโอ้โหเดลิกเดลิกเดลิกเปิด
サイドへ。ここは返す。これを読んでいた。
เดลิกเราก็มี <laughs> เดลิกเราก็มีจิ้มต่อไปบูโน่อืมเอาแล้วครับบูโน่ไป
リオンとしてはいい攻撃だったんですけどもね。
นูโน่เมเดสให้ที่ เนมาให้ต่อที่เป้ข้างในขวามีเคียซ่าอีกแล้วครับเคียซ่าแต่งนิดนึงซ้ายลูก
焦りがありましたかね。もう一度丁寧につないで点取りに行きたいです。
シュート
นี้โอ้โห
スターポルトガル。
ตั้งแต่ได้ตัวมานี่ยิงเป็นว่าเล่นเลยบอลเป็นใจเคียซ่าบ่อยมากครับ โอ้สองประตูแล้วครับแมตช์นี้
ダメ押しゴールとなるのか。
อ้าว ภาพค้างเรียบร้อยครับ จะหมดเวลาอยู่แล้วกดออกนะไม่เนาะ
得意としているカウンター。
チーム全体で一気に攻撃のスイッチを入れて
กดออกเกมเล่นไม่จบเกมโดนตัดแต้มความประพฤตินะครับ
見事なゴールでしたね。
อย่ากดออกเด้อ
A few moments later.
เล่นนัดเดียวจบด่านที่สองสบายบือ เรียบร้อย สำเร็จภารกิจนะด่านที่สองนะครับผม ได้ไอเทมเพิ่ม skill อีกสองชิ้นนะครับไปต่อครับ ไปต่อกันที่ด่านที่สามด่านที่สามมีโอกาสสามแมตช์นะครับผมต้องทำห้าคะแนนนะครับชนะสองก็ได้หรือว่าชนะหนึ่งเสมอสองก็ได้นะ
A few moments later.
นัดนี้ไม่ลืมเปลี่ยนเสื้อเลยครับสวยๆมาเลย
このゲームのでしょうか。
ดูทรงน่าจะนิ่งดูทรงน่าจะนิ่งแบ็คละหุบระวังครับ
コンディションを確認しましょう。
ระวังเปดี้มาแล้วเดมเบเด้เดมเบเด้เอ้ยมากินยอสเสียบไปเลย
えー、今夜の天気は晴れ。左サイドへ。
ทรงนิ่งทรงนิ่งทรงนิ่งเปดี้เปดี้กระจ้าคูได้เปิดว่าได้เปิดว่าระวัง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 อุ้ย
マルキーニョスからペドリ、抜けてくる。ペドリからのどうだ。
คนนี้เล่นนิ่งอยู่ครับเล่นดีอยู่เล่นดีอยู่ใจเย็นต้องใจเย็นครับต้องใจเย็นอ้าวนิ่งเหรอนิ่งเลย <laughs> นิ่งจริงๆด้วยนิ่งจริงๆก็ขอขอบคุณนะครับให้ผมหนึ่งลูกใช่ไหม
カリドゥ・クリバリ。カット。交代だ。どうだ、シュート。
ですね。
ได้ของฟรีมาลูกนึงครับอืมเขาอาจจะลุกไปเข้าห้องน้ำอยู่ฮะหรือว่าทำธุระอยู่นะครับอ้าวนิ่งอีกแล้วนิ่งแล้วนิ่งนิ่งอีกแล้วนิ่งอีกแล้วเอ้ยเสร็จเราเสร็จเราโอเคขอบคุณนะครับโอ้นิ่งอีกแล้ว
相手の崩れもあったんですけどもね。そこを狙ってきっちり止めてくる。シンプルですけども素晴らしい攻撃でしたよね。
さあいち対ゼロ、先制ゴールが決まりました。
นิ่งอีกแล้วนิ่งแล้วหยุดอีกแล้วหยุดอีกแล้ว โอ้เราไม่เกรงใจแล้วนะผมไม่เกรงใจแล้ว
いってん取ったことで
シュート。
นะขออีกลูกนึง
あ、今のボールは中盤からのコーナーでしたが、いかがでしょう。
เหมือนปล่อยมือถือยอมให้ผมยิงนะแต่ว่าพอเขี่ยบอลปุ๊บเขาก็เล่นนะเนี่ยเออ
ボールを奪った瞬間、トランジションの部分が良かったですよね。
เล่นเอาจริงแล้วเหรอหรือว่าต่อให้เราสองลูกอะนี่เริ่มเอาจริงแล้วเริ่มเริ่มเล่นแล้วหรือว่าเขาทำธุระอยู่นะครับผมไม่สนแล้วนะ
ゴールへ向かっていく意思がチームに統一されてますよね。
<laughs> ไม่ขอเกรงใจแล้วนะไปครับ
ムバッペ、今日にてんめです。
ไปครับไปครับแคนซิโลหักมาโอ้โห ไม่ถึงนี่ไงเขาเอาจริงแล้วเขาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ต่อต่อให้ผมสองลูกใช่ปะ
さあポルトガル、さらにいってんを追加しに対ゼロとしています。
いや、チームに勢いを感じますよね。
ต่อให้สองลูกใช่ปะผมไม่เกรงใจแล้วนะ
はい。さっきのゴールで流れに乗ったんじゃないでしょうかね。
ผมไม่ใช่ของหมูนะจะมาต่อให้ไม่ต้องต่อให้บูโน่แทงมาไม่ต้องต่อให้ยิงเองก็ได้
裏へのスルーパス。さあフリーだ、どうだ、シュート、
เอาซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ต้องต่อให้นะ
決めてきた。ポルトガル、レオン、さあカウンター、スピードを上げたいところ。
เลยเอาแหมให้ดูเอานิ่งอีกแล้วนิ่งอีกแล้วนิ่งอีกแล้วโอ้ให้อีกแล้วเหรอ
抜けてくる。
このパス。
ยังไม่พอใช่ไหมไปข้างใน เลยเอาย้อนมาบูโน่บูโน่เป่าล็อกนี่
ミドル。
เขาอาจจะทำงานอยู่นะปล่อยๆเล่นๆปล่อยๆเล่นๆตลอดนะครับ
後半です。
แต่ผมก็เต็มที่แล้วครับเราต้องมืออาชีพนะไม่เกรงใจแล้วกันไม่ขอเกรงใจแล้วกันเล่นแบบนี้ผมยิ่งเล่นเต็มที่นะครับเนี่ยนิ่มๆไปเลย
さあムバッペ、細かくパスをつないで攻め込んでいきます。このシュート、
นิ่มๆไปเลย แล้วฟาบินโย
危ない。もう一度
ขออีกลูกไปเลยโอ้โห
ポルトガル。
なかなか体が反応しないですからね。
ยอมให้เรายิงเหมือน ดูถูกกัน
フィニッシュまでの流れをしっかりイメージして
ชัดๆเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เต็มที่นี่ไงมีโชว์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 อุ้ยระวังระวังเนมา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 โอ้กระชาก
いいゴールでしたよね。
さあポルトガル、このゲームの主導権をさ
กระชากสวยโหดึงด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยระวัง มาแล้วมาแล้วเนมามาแล้วโหฟิบแฟบด้วยฟิบแฟบแล้วปาดโอ้โหติดหัวบูโน่
自分で行くネイマール。
เราต้องบุกครับเราต้องบุกบ้างครับเราต้องบุกบ้างครับอืมกระชากสวยกระชากสวยเปิดแล้วเนมาโอ้ยชนคาน
パス通りからペドリ、折り返します。お
ผมไม่เกรงใจแล้วนะเราบุกบ้างเราบุกบ้างเราบุกบ้างแหม
ネイマール。さあここでカウンター。
เดี๋ยวจะหาว่าพอเขาเอาจริงแล้วเราแบบสู้ไม่ได้นี่วางนิ่มๆไปเลยเคียซ่าช็อปใส่
ここで収まる。ここはかわせません。
เดี๋ยวจะมาบอกว่าพอเอาจริงแล้วเราเล่นบอลไม่ได้เราเป็นรองไม่ใช่
ブルーノ・フェルナンデス、左サイドを上がっていきます。
เราต้องเต็มที่ไปก่อนนี่ดูโบโน่โชว์ดิเออไม่ต้องใช้ skill ครับใช้อนาล็อกนี่แหละไปต่อไปต่อไปต่อโอ้ตามมาเลยน้องโอ้โหก็แทกเข้าไปบอลคืนมา <laughs> ดึงกลับมาโอ้โหกระเด็น
積極的なディフェンス。
<laughs> ไม่ฟาวด้วย โอ้นี่ดักได้
ブルーノ・フェルナンデス、カットに行きます。
สวยแล้วก็ปั่น
シュート、こぼれた。
เราต้องไม่เสียประตูเราต้องไม่เสียประตูนัดแรกได้มาสามแต้มครับไปต่อนัดที่สองจ้า
スペースへ。
A few moments later.
โอ้โหเดลิกเซนเตอร์เราไม่ฟิตครับอ่าเราจะมีลูดิเกอร์นี่ เอาลูดิเกอร์ใส่ไปเป็นตัวจริง
背中に受け、両チーム今日のゲームを
เสื้อแข่งเราต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะไม่งั้นมันจะเป็นเสื้อมาตรฐานนะครับ
戦います。それでは今日のゲーム見てまいりましょう。
อ้าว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 ระวังนะระวังนะ
強豪同士がぶつかるきゅうじゅっぷん、
แม่อย่าเล่นนะอย่าเล่นกับเป้นะนี่ดักได้ครับฟาบินโยไปอุ้ย
トッププレーヤーの共演を堪能しましょ
やはりこういう豪華な試合はこちらもワクワクしますよね。
ขายาวเบลลิงแฮมเหรอเบลลิงแฮมฟาบินโยขวางไว้แล้ว
楽しみですよね。
う。そうですね。
ระวังครับระวังครับระวังครับฟาบินโยเขาก็มี
パスでつないで攻め込んでいきます。
โอเดบอยเดบอยเหรอเอาก้นกระแทกเข้าไปอุ้ยใครฟาว อ๋อเขาฟาวเขาฟาวนึกว่าเราฟาวครับ
ポルトガル、カウンターを仕掛けます。
สวนเลยไหมสวนเลยไหมบูโน่ดึงนิดนึงดึงนิดนึงดึงนิดนึงไปต่อไม่ได้หมุนลำบากฟาบินโยออกขวาดีกว่าโอเค
フェデリコ・キエーザ。
เคียซ่ารอเพื่อนนิดนึงข้างใน สวยอุ้ยจัดระเบียบร่างกายไม่ดีเกือบไป
さて北澤さん、この試合で一番気になる選手は誰でしょう。
ย้อนมา จ่ายชัวจ่ายชัวชัวนี่นะจิ้มไปเมสซี่ดึง
アレキサンダー・アーノルドですよね。
ออกขวาสวยเคียซ่าวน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 แล้วให้ข้างในโอ้โห
彼は何といってもキックの精度ですよね。アシストもできますし。
パスで攻め上がっていきます。
ระวังด้วยครับระวังจังหวะสวนระวังจังหวะสวนนี่ไง
ベンゼマへ。
<laughs> เล่นดีนะบูโน่
さあ左サイドへ。
เกมรับก็ดีนะ
さあここでカウンター。
เออ เป้เป้หมุนคืนที่บูโน่แต่งโอ้โหไปจับบอลแล้วกระชากทำเพื่ออะไร
ブルーノ・フェルナンデス。ここはすぐ奪い返します。
ไปทางซ้ายครับ เนย์มาร์วิ่งวิ่งวิ่ง
スルーパスを狙う。
ผิดจังหวะ แล้วแบ็คหลุดตำแหน่งแล้วด้วยครับลูดิเกอร์ซ้อนอยู่อ้าวเขาไม่ไปต่อฮะเสร็จเราสิครับแบบนี้
細かくパスをつないで攻め込んでいきます。
แล้วเราก็สวนทางซ้ายนี่แหละครับผมแล้ว
さあ左へ預けて、さあカウンターのチャンスになります。
นี่ขนานมาเลยเคียซ่าให้ต่อที่เป้
セコのシュート。
<laughs> ลงตัวจุดๆบทล็อกลูกแรกมาแล้วบัปเป้บัปเป้
前半残りわずか、ゲームが
เคียซ่าครับ
スピード上がってきますよ。
เล่นดีเหลือเกินโอ้โหช้าช้าแหม
厳しいディフェンス。
โอ้ยมากินยอสขึ้นมาแล้วครับเซนเตอร์เราดูตำแหน่งเซนเตอร์เราดูตำแหน่งครับระวังระวังระวัง
さあベリンガム。さあカウンターを仕掛けます。
โดนตีเสมอเลย
決まった、追いついた。
โอ้โหพลาดตั้งแต่เคียซ่าโดนเสียบ นี่มาเป็นพระเอกขอโชว์นิดนึง
メンデスから左へ。
ขอดึงบอลโชว์นิดนึงนี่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  เอาบอลคืนมา โอ้ฟาวอีก
主審ファウルを。
โอ้โหอยู่ด้านหลังนี่เสียเปรียบเหลือเกิน นี่ไง
ここは競り勝ちます。
จิ้มมาฟาบินโย ออกขวาไปเคียซ่าระวังระวังธงขึ้นธงยังไม่มาแล้วให้ที่เป้แล้วยิงตามน้ำไปดิครับ
裏を狙う。来たか。さあ一気にカウンター。さあ勝ち越しへ。
สวยๆเลยเป้ร่างไหนก็โหดคือกันเนาะนี่อื้อขอบคุณ นำลูกเดียวไว้ใจไม่ได้ครับ <laughs> ส่งชิลูลงมาส่งตัว super sub ลงมาหน่อย เออเปลี่ยนเกมหน่อยเปลี่ยนเกมหน่อย
ファビーニョ、
อืมโอ้ยโดนดักอีก
このボール奪いに行きます。
เอาคืนมา <laughs> กระแทกซะเลย
ポルトガルはこの時間帯を迎えましたが、交代枠はまだ残っています。
ไป รอไปแล้วครับเคียซ่าโอ้ข้างในหน้ากระดานชิรู ยิงตรงตัวอีก
焦りもありましたがね、
พักอกนิ่มๆสวยแล้วดูดบอลมาโอ้ยจิ้มทัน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 คืนเนมโอ้โหคืนไกล
もう一度丁寧につないで点取りに行きたいですよね。ポルトガルとしてはこのまま終わりたいところですよね。
ฟาบินโย ไปโอ้ยขวาเคียซ่าเคียซ่าหมุนแล้วจ่ายมาแล้วโอ้ยจับบอลแรกไม่ดีครับ
そうですね。ここはタイムエンドホイッスルまで集中しないといけないというところですね。
ไม่งั้นไม่ได้ไปต่อแล้ว ระวังโดนสวนด้วยครับผมเราต้องชนะนะครับเราต้องชนะนะครับ
残り時間少ないですからね。冷静に対応してしっかり試合を終わらせたいですよね。
เอาเคียซ่าวิ่งย้อนมาสวยช่วยเกมรับให้ดี เก็บบอลพลาดแล้วก็จ่ายดีๆเออ
リュディガー、
สองทดสองนาทีโอ้ยช้าบูโน่โอ้ยระวังด้วยครับเพนี้เพสุดท้ายด้วยระวังด้วยครับเพนี้อันตรายเพนี้อันตรายระวังโยกระวังโยกเอ้ยจิ้มไม่อยู่จิ้มไม่อยู่
キープチェックします。カウンターを仕掛けます。メッシに渡る。どうだ。
เก็บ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 ระวังหมุนจิ้มมา
来た、これは長い長い笛が吹かれました。
โอ้ยโล่งใจครับ
試合終了です。
ถ้าโดนตีเสมอนี่ภารกิจยังไม่จบนะต้องเล่นต่ออีกแมตช์หนึ่งเลยนะครับผม
にたいいち、素晴らしい勝利。
โอ
見事こちらを借りて、
้ยเล่นแบบม้วนเดียว
これはサポーターも嬉しいでしょう。
สวยๆเลยนะครับรอบนี้ ขอบคุณทุกคนโอ้เสื้อสวยจริงๆเสื้อสวยจริงๆครับ
さて北澤さん、試合の総括をお願いします。
ผมว่าโทนเนี่ย
いやー、やりましたね。
สวยกว่าโทนสีเหลืองนะมันจะมีอีกโทนหนึ่งก็คือโทนสีเหลืองน้ำเงินลายเดียวกันเลยนะครับ
なかなか難しい試合だったと思うんですけど、見事に結果を出しましたよね。これは嬉しい勝利になりましたね。
แต่โทนเนี่ย ได้ฟรีนะแต่โทนสีเหลืองเนี่ยต้องให้
はい、ありがとうございます。
ใช้ ห้าพัน point แรกมานะครับ
さあ、そろそろお別れの時が来ました。
ดูกันเพลินๆเลยครับผมนี่สวยมาก
本日の試合は北澤剛さんを解説にお招きしてお送りいたします。
โอ้โหห้าสิบทองครับอันล้ำค่า ไอดีไก่เนมาครับเส้นทางการเดินทางสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใช้ทองไปสามร้อยทองนะครับผมจากการเปิด Player of the Week นะครับผมตอนนี้ก็ได้คืนมาอีกห้าสิบนะครับเป็นห้าร้อยทองนะครับเดี๋ยวครบเก้าร้อยทองเนี่ยผมว่าจะลอง รอเปิด Big Time ลูมินิเก้หน่อยนะถ้าลูมินิเก้มานะจะเปิดสักเก้าร้อยสักรอบหนึ่งนะจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่บุญนำพาวาสนานะเดี๋ยวเธอมาค่อยว่ากันนะครับโอเค
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใคร
Things are not the same
ที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่องบอมสกี้โฟฝากกดติดตามให้
as they were a year ago.
ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป
But all will be okay.
อีพี ต่อ ไปของ
I move on each and every day.
เนมา มิราเคิลนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อน นะครับสวัสดีครับ
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the